แสบสุดหล่องอนงอนแสบจ๋า แสบ แสบแม่ไม่แกล้งแล้วดีกันนะดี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  ดูทำหน้าดูทำหน้านะคะ ดูทำหน้า ดีค่ะวันนี้เราจะมาอาบน้ำพี่แสบกันนะคะด้วยแชมพูที่คุณแม่ทำเองซึ่งเราจะมีกิจกรรมเนาะ คุณพ่อคุณแม่คนอื่นสามารถไปร่วมกิจกรรมกับพี่แสบได้ในแฟนเพจนะคะเดี๋ยวคุณแม่ปักหมุดแฟนเพจให้นะคะเดี๋ยวเราเริ่มกันนะคะลักษณะแชมพูจะเป็นอย่างนี้นะคะเหมาะสำหรับน้องหมาที่มีปัญหาเรื่องผิวหนังนะคะซึ่งคุณแม่ได้ส่งให้น้องซูก้าไปแล้วในรอบที่แล้วเนาะแล้วรอบนี้นะคะคุณแม่ก็มีนะคะทั้งหมด10รางวัลด้วยกันนะคะซึ่งคุณแม่ทุกคนนะคะสามารถที่จะไปส่ง inbox ได้นะคะในปักหมุดนะคะในแฟนเพจของพี่แสบนะคะซึ่งเร็วๆนี้เราจะมีแฟนเพจกันเนาะ ซึ่งเรามีแฟนเพจอยู่แล้วนะคะแต่เราจะไปทำในแฟนเพจด้วยนะเดี๋ยวเราจะอาบน้ำพี่แสบกันนะกลิ่นก็จะหอมมะกรูดมากๆเป็นกลิ่นหอมเย็นๆเลยนะคะซึ่งสูตรนี้นะคะสำหรับน้องหมานะคะที่มีปัญหาเรื่องผิวหนังอย่างเช่นนะคะเหมือนมีขี้รังแคแล้วก็เหม็นนะดูพี่แสบทำหน้าดิ คุณแม่ชอบมากสูตรนี้เพราะว่าอาบน้ำเสร็จแล้วพี่แสบจะหอมหอมตัวหน้าฟัดมาก เอาละค่ะเดี๋ยวเรานั่นกันนะคะคุณแม่จะใช้อ่างอย่างนี้นะเพราะว่าพี่แสบเขาก็สามารถที่จะอะไรนะไม่สามารถหนีได้นะคะเดี๋ยวเราก็จะเริ่มนะคะใช้แชมพูลงไปเลยนะคะ ซึ่งแชมพูตัวนี้จะเหมาะสำหรับสุนัขที่มีปัญหาเรื่องผิวหนังมากๆนะคะจะช่วยได้ซึ่งอันนี้คุณแม่ทำไว้แล้วก็จะแจกให้กับคนอื่นที่เขามีปัญหานะคะซึ่งสบู่สูตรนี้นะพี่โดนัทนะคะ เคยใช้แล้วก็พี่แสบก็ใช้อยู่นะคะ ซึ่งคุณแม่ทุกคนสามารถเข้าไปที่ปักหมุดนะคะด้านบนที่แม่ปักไว้ให้นะแล้วไป inbox บอกแม่นะคะแม่จะส่งของในภายในอาทิตย์หน้านะคะ ส่งตามนั้นนะคะถ้า10ขวดหมดนะคะก็รอกิจกรรมรอบหน้านะคะ ก็จะมีแค่10ขวดเท่านั้นนะคะ ซึ่งตัวแชมพูเนี่ยจะทำมาจากนะคะในส่วนของน้ำมันมะพร้าวนะคะเพื่อบำรุงขนสุนัขจริงๆนะคะแล้วก็อยากให้คนอื่นใช้ต่อเหมือนแม่นะคะ อุ้ยสดชื่นไหมเนี่ย ร้อนเห็นไหมอะก็ต้องอาบน้ำอย่างนี้พออาบเสร็จนะคะเดี๋ยวเราก็จะต้องเป่าไดกันนะคะพ่อยังไม่ได้ ข้างใต้ขนอะ ข้างหน้านะคะ เริ่มโกรธแล้วแสบมานี่เร็วเดี๋ยวพาไปเที่ยว ริมธารรีสอร์ท เดี๋ยวบอกไม่เที่ยว งอน ช่วงนี้น้ำเยอะนะได้ไปเที่ยวนะแต่ฝนตกช่วงนี้ไม่ไปเนาะเผื่อมีน้ำป่าลูกไปไม่ได้เนาะ อดเที่ยวไปเนาะ มีน้ำป่าไม่ไหวอะ อันตรายเนาะ ว่าไหมน้ำป่า ไม่มันฝนตกหนักไงถ้าพายุเข้าน้ำป่าอย่างเงี้ยเรามีหมาด้วยวิ่งกันไม่ทันนะตูดเอ้ย ค่อยไปนะลูกนะ ดูทำหน้านี่ค่ะจะไม่เหมือนทุกครั้งที่กินนะ
ไม่อันตรายเพราะว่าริมธารเขาอยู่ล่าง
เหรอ
เขาอยู่ด้านล่างแล้ว มันไม่ใช่ต้นน้ำ ถ้าต้นน้ำมัน บางทีมันเอาไม่ทัน
แต่รอให้ฝนหายตกเหอะไปเที่ยวไหนไม่ได้ไงถ้าฝนตกอ่ะพ่อเราจะไปถ่ายรูปที่วัดเวิร์ดเลยที่ว่าวัดจุฬามณีอ่ะ พาพี่แสบไปถ่ายรูปนะคะดูทำหน้า พี่แสบอาบน้ำเร็วๆอาทิตย์หน้าจะได้ไปเที่ยวพ่อไปตกปลาหนูก็จะไปด้วย เดี๋ยวจะพาไปเล่นน้ำทะเลหรือน้ำตกดีแสบเอาอะไร วาย <laughs> โกรธแล้ว นะคะน้ำนี่ก็ถ้าเหลือเราก็เดี๋ยวเราก็ไปรดน้ำต้นไม้กันต่อนะคะ ประหยัดน้ำกันเนาะ ดูทำหน้าแซบ แซบสุดหล่องอนงอนแซบจ๋า แซบ แซบแม่ไม่แกล้งแล้วดีกันนะดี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  ดูทำหน้าดูทำหน้านะ ดูทำหน้า นี่แหละเขาเรียกว่าหมางอนดีกัน ดูปลา แบบมือน่ะ นะคะเดี๋ยวเราจะล้างให้สะอาดนะคะและหลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะไปเป่าแห้งกันนะคะ ตอนนี้คุณพ่อก็ได้หวีขนพี่แซบแล้วนะคะก็ขนจะฟูนุ่มมากๆเลยนะคะแล้วก็หน้าฟัดมากตอนนี้นะไปนั่งรอแล้วนะคะก็กันนะคะและขนนะคะจะนุ่มนะคะ มานี่มา ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะคุณพ่อคุณแม่รวมถึงพี่แสบนะคะก็อยากให้ทุกคนมาร่วมกิจกรรมกับพวกเราเยอะๆนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ แสบหันหน้ามาทางนี้ สำหรับคลิปนี้นะคะคุณแม่คลิปนี้นะคะคุณพ่อคุณแม่รวมถึงพี่แสบนะคะขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะอย่าลืมไปร่วมกิจกรรมกันนะคะสวัสดีค่ะ